เป่าแป๊บเดียวแค่นั้นแหละนะครับ เวลาเราเชื่อมเราอย่ายืนนะครับเราพยายามนั่งและตำแหน่งที่เรานั่งควรจะอยู่สูงจากตำแหน่ง ที่เราจะเชื่อมไม่งั้นมันจะเป็นอย่างนี้โอเคไหมถ้าเรานั่งเตี้ยเกินไปนะครับดังนั้นพยายามนั่งแล้วให้มือรู้สึกว่าอยู่นี้เราจะได้วางมือได้สบายแล้วก็เชื่อมได้นานขึ้น ใส่หน้ากากหมดเลยนะ รู้ไหมทุกรุ่นที่ผ่านมานะครับ ทุกคนจะ เชื่อมโดยที่หน้ากากห่างจากจุดเชื่อม ไม่เกินคืบ ใส่ไหม ทุกคนจะเชื่อมโดยที่ทุกคนน่ะ ตอนแรกตอนนี้อยู่ไกลกลัวใช่ไหม แต่เดี๋ยวทุกคนน่ะจะอยู่ประมาณเนี้ย เวลาเชื่อมอยู่ประมาณเนี้ย เป็นทุกรุ่นและเป็นทุกคน เพราะว่าพอเราเริ่มเชื่อมเราจะรู้สึกว่าหนึ่งมันก็ไม่ได้ร้อนนี่หว่า แต่เราไม่เห็น การที่ไม่เห็นแสดงว่าเราอยู่ใกล้ไม่พอ เห็นไหมดังนั้นถ้าเกิดว่าเรายังไม่ชำนาญเนี่ยเราต้องก้มเข้าไปจนเราเห็นบ่อแหลมๆให้ได้จุดสว่างสว่างเห็นให้ได้นะครับเพราะว่ามันจะมีผลกับการเวลาเราไปเชื่อมท่ายากก็คือท่าตั้งท่าอะไรเงี้ยถ้าเราไม่เห็นปลายเราจะวาดปลายลวดไปมาไปมาไม่ได้ดังนั้นถ้าเชื่อมท่าลาดท่าที่ง่ายสุดแล้วเรายังไม่เห็นปลายเนี่ยแสดงว่าเราก้มไม่พอดังนั้นต้องก้มเข้าไปอีกแต่ถ้าเราเคยเห็นและจำภาพติดตาแล้วเนี่ยรู้ไหมว่าอยู่เป็นเมตรมันก็ยังเห็น เห็นไหมดังนั้นวันนี้เราฝึกอ่ะถ้าเราไม่เห็นแสดงว่าเราก้มไม่พอเราต้องก้มไว้เห็นให้ได้ก่อน นะครับเพราะว่าตอนนี้คือการฝึก แล้วก็เวลาเขาไปเก็บตัวเข้าค่ายกันเขาก็ฝึกแบบนี้ นั่งเนี่ยนั่งบีบ10 นาทีแล้วมึงก็นั่งเลยทั้งวัน เนี่ยนะครับ เราจะทำการเชื่อม forehand ก่อนวิธีการก็คือเราจะจับแบบนี้ก็ได้หรือแบบนี้ก็ได้นะครับแต่หัวต้องอย่าตั้งเกินไปและอย่านอนจนเกินไป เห็นไหม อันนี้คือการเดินมือแค่ตรงๆนะก็เดินจากขอบถึงขอบเนี่ยแล้วก็เลื่อนมือ ตัดไหม ตัดอยู่นะ ไม่ตัดก็ไปเปลี่ยนอันเพราะผมก็ไม่รู้ว่าไหนตัดไม่ตัด
อันนี้ไม่ตัดครับ
ตัดไหม พี่ตัดไหม
แต่ว่าแสงมันจะจ้าอยู่อะ
มัน150 บาทพี่ทำใจ150 บาท อันนี้ก็คือตรงๆสังเกตว่าแนวมันจะละเอียดเราก็พยายามคุมได้ให้ได้5 มิล อันนี้ผมตัดมืดเนี่ยตอนแรกแม่งไม่ตัด ตามืดมัว <laughs> ก็เชื่อมไปอย่างนั้น นี่คือการเดินมือตรงๆเฉยๆไม่มีอะไรก็คือเดินตรงๆเฉยๆ เราก็เช็คว่าความอ้วนความอะไรให้ไปได้5 มิล นะครับ ต่อไปอันที่2เราก็จะเป็นการ หน้า3หลัง2ถูกต้องไหมถ้าตามตรงนั้นนะครับ มันก็จะเป็นแล้วแต่เป็นคลื่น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  ตามที่เราว่าปึ๊บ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 อย่างนี้นะครับถ้าเราแยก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 เร็วมันก็จะเป็นคลื่นละเอียด ตัดไหม จะเชื่อมทับเผาอ่ะ อันนี้ก็คือลักษณะหน้า3หลัง2เราจะ ดึงสโตกห่างก็ได้หรือเราจะยิงแยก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 อย่างนี้ก็ได้นะมันก็จะเป็นคลื่นเป็นคลื่นน้ำตามที่เราเดินอันนี้เดินห่างมันก็จะเป็นคลื่นห่างแต่ถ้าเราแยกเร็วก็จะเป็นคลื่นถี่ นะครับหลักการก็คืออย่างนี้แยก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 ไปเรื่อยๆนะครับจะแยกเร็วแยกช้าก็แล้วแต่ว่าเรา speed มือเท่าไหร่ ถ้าเราแยกสั้นๆอ่ะเราก็ต้องแยกเร็วหน่อยเพราะไม่งั้นเดี๋ยวรอยมันจะบางเยอะเห็นไหมแต่ถ้าเราแยกยาวเราก็ช้าหน่อย เพราะถ้ามือเราเร็วเกินไปมันก็จะไม่อ้วนเท่าไม่อ้วนพอ นี้นะครับและอันที่3ก็คือการทำเป็นวงกลมนะครับอ่ะวงกลม เดี๋ยวผมเทสหน้ากาก เป็นวงกลมนะครับก็จะวาดแบบนี้ แล้วก็วาดอย่างเงี้ยมือ ค่อยๆวาดไม่ต้องรีบนะไม่ต้องอย่างเงี้ยนะเพราะถ้าเราลนแนวเราจะเสียหมดเลยนะ ค่อยๆถ้าเกิดเรารู้สึกว่ามันเติมเร็วไปแล้วเราวาดมือไม่ทันเราก็ลดโวลต์ลงลดอะไรลงนะครับ นะอย่าไปฝืนเร็วตามมันเขาเรียกว่ามีไฟของใครของมันแต่ละคนเนี่ย จะใช้ไฟไม่เท่ากัน เพราะอย่างว่าคนนี้อายุเยอะแล้วอันนี้หนุ่มอยู่อันนี้อายุเยอะแล้วโอ้โหไฟแรงอย่างเงี้ยเอาไม่ทันก็แสดงว่าไฟนั้นไม่ใช่ไฟของเราเห็นปะอันเนี้ยตัวไอ้เนี่ยปีที่แล้วมันเชื่อมได้ที่หนึ่งว่ะเงี้ยไปลอกไฟมันหน่อยแล้วมาเชื่อมถามว่าเราจะได้ที่หนึ่งไหม แต่มันมีปัจจัยอะไรเยอะกว่านั้นอีกดังนั้นเราต้องมีไฟของใครของมันที่เราสามารถคุมได้ ถ้าเรารู้สึกคุมไม่ได้หรือเชื่อมแล้วอึดอัดแสดงไม่ใช่ไฟของเราอาจจะมือไม่ทันหรืออะไรก็ตามนะครับเราก็ลดไฟลงลดไฟลงก็คือลดทั้งโวลต์และลด speed ลง หา sync ใหม่ เห็นไหมเนี่ยเราก็พยายามทับแนวเนี่ยจนเต็มหน้าอันนี้คือการเชื่อม forehand นะครับก็ เดินตรงสัก 3-4 แนว3หลัง2ก็ 3-4 แนว วงกลมสัก 3-4 แนวก็น่าจะเต็มแผ่นละ เห็นไหม ก็พยายามให้เชื่อมได้ทุกอันลองดูที่ว่าจะเชื่อมเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องถนัดทุกท่าแต่อย่างน้อยให้เราได้ลองบ้างนะครับ ทีนี้ เราก็จะเป็น backhand backhand ก็มี2ท่าคืออะไรวงกลมกับ แยก โอเคเราก็จะเริ่มจากตรงนี้ถูกต้องไหมองศาปืนต้องเหมือนเดิมเห็นไหมแล้วก็เลื่อนมาทางนี้นะ เนี่ยแล้วก็ม้วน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 ถอยหลัง นะม้วน จริงๆอ่ะรอยเชื่อมออกมาก็ไม่ค่อยต่างกันเลยแต่มันก็จะมีคลื่นเป็นเว็บคลื่นนิดๆหน่อยๆครับอันนี้ก็คือเชื่อมถอยหลัง แบบม้วน นะครับเราจะเห็นโอ้ขอบมันชัดเจนเราก็จะพยายามบนล่างเช็คให้มันเสมอ ก็จะได้รอยที่สวย และอีกอันหนึ่งอะไรนะแยก แยกก็เหมือนกันแยกแล้วก็แยกหน้าหน้าหลังหน้าหลัง นะรอยเชื่อมมันไม่ค่อยต่างกันมากหรอกเพียงแต่ว่าอันไหนมันจะเชื่อมได้สบายไม่สบาย ดูที่ว่าคุณเชื่อมยังไงอันนี้ก็คือถอย นะครับ เนี่ยเราก็แป๊บเดียวมันก็เต็มหน้าแล้วล่ะนะครับเพราะมันเหล็ก4 นิ้วเอง ก็อัตราการเติมมันเร็ว นะเราอยู่ประมาณในกับแผ่นนี้ประมาณ1 ชั่วโมง นะครับเดี๋ยวเราก็จะ เพิ่มความยาก เดี๋ยวจะมีเงื่อนไข เห็นไหม เอาเครื่องใครเครื่องมัน setting เองนะครับมีเครื่องนี้1เครื่องเครื่องนี้1เครื่อง เครื่องนี้เดี๋ยวไปทำโต๊ะไม้นะเครื่องนี้นะเครื่องไอ้เหลืองนี่นะไปโต๊ะไม้เครื่องนี้ก็อยู่โต๊ะนี้ นะครับส่วนโต๊ะนู้นมีแล้ว1เครื่องเป็นเครื่อง auto ด้วยแล้วก็เอานี้ไปอีก1เครื่องลากทางรถไป เสียบนู่น ใครใช้ปลอกแขนก็ใช้ตรงนี้ถุงมืออยู่ตรงนี้ปลอกแขนอยู่ตรงนี้